ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ด้วยการฟันเพียงครั้งเดียวเหมือนกับอากาศถูกตัดออกทันที เร็วมาก เจียงวู่เฉิงตกตะลึงและคิดกับตัวเองว่าไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมพวกเขาถึงได้เป็นศิษย์ของวังมังกร เจียงวู่เฉิงนั้นดูสงบนิ่งอย่างมากถึงแม้ว่าการเคลื่อนไหวของจางเถานั้นจะรวดเร็ว แต่ดาบของเขายังคงเร็วกว่าแสงของดาบสว่างวาบและหายไปมันยังเป็นกระบวนท่าแรกของเพลงดาบไร้ลักษณ์ย่างก้าวเงาโลหิตเสียงปะทะกันของดาบทั้งสองเล่มดังขึ้นมาปรากฏช่องว่างระหว่างพลังเล็กน้อยของทั้งสองฝ่าย เจ้าจะต้องแพ้ จางเถากล่าวเสียงต่ำ ไร้สาระ เจียงวู่เฉิงตอบพร้อมกับหัวเราะ คนทั้งสองแสดงความแข็งแกร่งออกมาในระดับที่ใกล้เคียงกันหนึ่งใช้มีดและอีกหนึ่งใช้ดาบความเร็วของพวกเขาได้มาถึงจุดสูงสุดได้ยินเสียงกระทบกันหลายครั้งแสงของใบมีดและดาบนั้นรวดเร็วเป็นอย่างมากทั้งเจียงวู่เฉิงและจางเถานั้นต่างเข้าใจถึงแก่นแท้แห่งลมและมันทรงพลังเป็นอย่างมาก เจียงวู่เฉิงนั้นไม่ได้มีความเข้าใจอันลึกซึ้งเกี่ยวกับแก่นแท้แห่งลมในตอนแรก และเขาก็ไม่ได้ทรงพลังเหมือนจางเถาแต่เขาได้รับความเข้าใจที่มากขึ้นเกี่ยวกับแก่นแท้แห่งลมในแดนลับแห่งสวรรค์และโลก ดังนั้นในตอนนี้เขาจึงไม่ได้เป็นรองจางเถาแม้แต่น้อย แสงดาบเคลื่อนที่และหายไปพร้อมกับสายลมกระบวนท่าที่สามของเพลงดาบไร้ลักษณ์ดาบสัมประยุทธ์มันเป็นเพลงดาบไร้ลักษณ์กระบวนท่าที่สามมันเป็นกระบวนท่าที่รวดเร็วจนน่าเหลือเชื่อศิษย์ของวังมังกรที่อยู่โดยรอบต่างตกอยู่ในความประหลาดใจบรรดาศิษย์ทั้งหลายต่างคุ้นเคยกับวิชาดาบที่อยู่ในราชวงศ์เทียนซ่งและหลายคนก็ได้ฝึกเพลงดาบไร้ลักษณ์พวกเขาทุกคนต้องมีความเข้าใจที่สูงอย่างมากในการฝึกเพลงดาบนี้เพลงดาบไร้ลักษณ์แล้วยังไงละจางเถาคำรามดาบในมือของเขาฟันลงมาพร้อมกับแสงสีเลือดมันระเบิดออกมาในพริบตาแสงสีแดงของดาบกระทบกันแก่นแท้ของดาบเปลี่ยนไปในทันทีเมื่อเจียงวู่เฉิงบิดข้อมือของเขามันเริ่มต้นจากแก่นแท้แห่งลมและทันใดนั้นมันก็กลายเป็นแก่นแท้แห่งปฐพีอะไรจางเถาหน้าซีดขาวแก่นแท้แห่งปฐพีศิษย์ของวังมังกรต่างตกตะลึงมันยากมากที่จะเข้าใจแก่นแท้แห่งสวรรค์และโลกและบางคนที่เข้าใจสองชนิดในเวลาเดียวกันไม่ต้องพูดถึงความเข้าใจทั้งสองชนิดที่อยู่ในระดับสูงนั้นหายากมากมีศิษย์จำนวนน้อยมากในวังมังกรที่จะเข้าใจแก่นแท้ทั้งสองชนิดในเวลาเดียวกัน ดาบที่เจียงวู่เฉิงได้ใช้ออกมาแสดงให้เห็นว่ามันคือแก่นแท้แห่งปฐพี ด้วยการดัดแปลงแก่นแท้ดาบแห่งสายลมและแก่นแท้ดาบแห่งปฐพี ข้าได้ต่อสู้อยู่ในชั้นที่ห้าเป็นเวลานาน เมื่อข้าผ่านประตูมังกร แก่นแท้ดาบทั้งสองของข้าก็พัฒนาขึ้นมากหลังเรียนรู้อยู่ในแดนลับแห่งสวรรค์และโลก ตอนนี้ข้ามั่นใจว่าสามารถผ่านชั้นที่ห้าได้ ในทางกลับกันจางเถายังต้องฝึกฝนอีกไกลกว่าจะไปถึงชั้นที่ห้าคมดาบฟันไปที่แขนของจางเถา จางเถาพ่ายแพ้ในการต่อสู้ครั้งนี้ แพ้ จางเถาแพ้ได้อย่างไร สนามประลองทั้งหมดต่างเงียบไปในทันที ศิษย์ของวังมังกรบางคนต่างตกตะลึง หวางหยวนก็ประหลาดใจเช่นกันไม่มีใครคาดคิดในเรื่องนี้ศิษย์ใหม่อย่างเจียงวู่เฉิงสามารถเอาชนะจางเถาได้ มีเพียงเจียงวู่เฉิงเท่านั้นที่คิดว่ามันเป็นเรื่องปกติ แก่นแท้แห่งลมและแก่นแท้แห่งปฐพีที่สลับการใช้ได้อย่างสมบูรณ์แบบมันเป็นเรื่องธรรมดามากที่ข้าชนะเขา และข้าก็ยังไม่ได้เอาจริงเต็มที่ เจียงวู่เฉิงหัวเราะภายในใจที่จริงเขายังไม่ได้เอาจริงเต็มที่ ถ้าเขาเอาจริงเขาคงจะชนะจางเถาในเวลาไม่นานแน่นอนว่าเขามีเหตุผลที่เขายังไม่ได้เอาจริงตั้งแต่ต้น จางเถามองหน้าเขาด้วยความเศร้าโศก เขาตกอยู่ในความเจ็บปวดเขานั้นต้องสูญเสียอย่างแน่นอนและมีผู้คนมากมายที่มองเขาอยู่ แต่เขาก็ไม่สามารถที่จะอะไรได้เขาโอน หนึ่งพัน คะแนนไปยังเจียงวู่เฉิงในทันที เมื่อเขาเห็นว่าคะแนนของเขามีถึง สามพัน คะแนนแล้ว เจียงวู่เฉิงยิ้มและมองไปยังรอบๆทันที มีใครต้องการจะสู้กับข้าอีกไหม เขากล่าวออกมาเสียงดังข้า เด็กสาวคนหนึ่งกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาและก้าวไปข้างหน้า แม้ว่าเจียงวู่เฉิงจะชนะจางเถาและอยู่เหนือความคาดหมายของหลายๆคน แต่มันก็ไม่นับเป็นอย่างไรเลยท้ายที่สุดจางเถาได้ผ่านชั้นที่สี่เท่านั้นและเขายังไม่ใช่อันดับต้นๆของคนที่อยู่ในระดับนี้ การเดิมพันยังคงเป็น หนึ่งพัน คะแนน เจียงวู่เฉิงกล่าว ดี หญิงสาวกล่าวอย่างไม่ลังเล นางพุ่งเข้าหาเขาโดยตรง ใบมีดที่ดูแข็งแกร่งถูกฟันออกมาตรงๆความเร็วที่รุนแรงของใบมีดทำให้เกิดความร้อน ฮ่าฮ่ามาเถอะ เจียงวู่เฉิงหัวเราะเสียงดัง เขาขยับดาบของเขาเพื่อตอบโต้ในทันที ผู้หญิงคนนั้นมีแก่นแท้แห่งไฟในระดับที่สูงนางอยู่ในชั้นที่ห้าและความแข็งแกร่งของนางก็มากกว่าจางเถา ขณะที่นางกำลังต่อสู้กับเจียงวู่เฉิงในไม่ช้านางก็พบว่าเจียงวู่เฉิงไม่เพียงมีความสามารถที่แข็งแกร่งในการใช้แก่นแท้แห่งลมแต่ยังเป็นแก่นแท้แห่งปฐพีอีกด้วย บางครั้งดาบทั้งสองนี้ก็เร็วและว่องไวและบางครั้งหนักแน่นเหมือนภูเขา การเปลี่ยนแปลงของแก่นแท้ทั้งสองชนิดทำให้นางไม่สามารถที่จะต้านทานได้ การต่อสู้ผ่านไปไม่นานการต่อสู้ครั้งนี้ทำให้ลูกศิษย์ของวังมังกรต่างถอนหายใจ หากความเข้าใจในแก่นแท้แห่งไฟของนางสูงขึ้นนางจะไม่ถูกกดดันและนางจะมีโอกาสชนะมากขึ้น ใช่เขาแข็งแกร่งกว่านาง เจียงวู่เฉิงแข็งแกร่งกว่าเด็กสาวเล็กน้อย ทุกคนสามารถมองเห็นได้ดังนั้นคนที่ต้องการคะแนนคนต่อไปจึงเริ่มที่จะท้าทายคนคนนี้มีพลังมากกว่าเด็กสาวผู้เย็นชา ทุกคนคาดว่าเจียงวู่เฉิงจะพ่ายแพ้ในการต่อสู้ แต่ผลลัพธ์ก็น่าตกตะลึงชัยชนะการต่อสู้กับผู้ท้าประลองคนที่สามกินเวลาเกือบหนึ่งชั่วโมง ในที่สุดเจียงวู่เฉิงก็ได้รับชัยชนะมา การต่อสู้ติดต่อกันสามครั้งและชนะมาทั้งหมด คะแนนของเจียงวู่เฉิงจึงเพิ่มจาก สองพัน เป็น ห้าพัน การแสดงออกของศิษย์วังมังกรรอบๆดูแปลกไปพวกเขาไม่ได้โง่มันค่อนข้างจะบังเอิญที่จะชนะทั้งสามรอบด้วยความแตกต่างเพียงเล็กน้อยเขาได้รับชัยชนะทั้งสามครั้งและทั้งหมดก็เป็นชัยชนะที่ฉิวเฉียดโชคดีอะไรเช่นนี้ นักดาบคนนี้ หรือว่าเขากำลังปิดบังความแข็งแกร่งของเขาเอาไว้ เป็นไปไม่ได้เขาเป็นแค่ศิษย์ใหม่เหล่าศิษย์ของวังมังกรต่างก็รู้ว่าเจียงวู่เฉิงเป็นเพียงแค่ศิษย์ใหม่ที่ผ่านเพียงแค่ชั้นที่สี่ของประตูมังกร ดังนั้นความแข็งแกร่งของเขาจึงอ่อนแออย่างมากอย่างไรก็ตามพวกเขาสงสัยอย่างมากสำหรับการที่เจียงวู่เฉิงสามารถเอาชนะการต่อสู้ได้ถึงสามครั้ง ชายร่างผอมคนหนึ่งเดินออกมาท่ามกลางฝูงชน เขากวัดแกว่งดาบเล่มใหญ่ของเขา หลินเฟิง หลินเฟิงปรากฏตัวแล้วศิษย์ของวังมังกรล้วนมองไปที่ศิษย์ที่ดูกล้าหาญคนนี้ หลินเฟิงเจ้าได้ผ่านชั้นที่ห้าแล้ว เจ้าไม่ละอายใจหรือยังไงที่มาท้าทายศิษย์ใหม่ สีหน้าของหวางหยวนพลันเปลี่ยนเป็นทะมึนแม้ว่าเจียงวู่เฉิงจะสามารถเอาชนะการประลองทั้งสามครั้งได้ แต่คนทั้งสามก็อยู่ในระดับชั้นที่สี่ของประตูมังกร แต่หลินเฟิงคนนี้กลับผ่านชั้นที่ห้าไปแล้ว นักดาบเจ้าน่าจะมีความสามารถพอที่ผ่านไปชั้นที่ห้าแล้ว ทำไมข้าถึงจะท้าเขาไม่ได้ หลินเฟิงตอบอย่างเฉยเมย และดวงตาของเขาก็มองมาที่เจียงวู่เฉิง แน่นอนเจ้าสามารถทำมันได้ เจียงวู่เฉิงยิ้มเล็กน้อย สำหรับการต่อสู้เดิมพันยังคงเป็นหนึ่งพันแต้ม ตกลง หลินเฟิงพยักหน้า ระวังตัวด้วย หลินเฟิงปรากฏตัวทันทีต่อหน้าเจียงวู่เฉิง ซึ่งยืนอยู่ห่างถึงสิบเมตร เขาเหวี่ยงดาบใหญ่ของเขาไปที่เจียงวู่เฉิงอย่างดุเดือดมีแก่นแท้แห่งน้ำปะทุขึ้นมาจากดาบของเขา ทันใดนั้นเจียงวู่เฉิงรู้สึกเหมือนอยู่กลางทะเลที่ไร้ขอบเขตพร้อมกับมีคลื่นกระแทกอยู่ตลอด เขาเป็นเรือลำเดียวที่อยู่ในทะเลและพร้อมที่จะล่มอยู่ตลอดเวลา แก่นแท้แห่งน้ำ เจียงวู่เฉิงขมวดคิ้ว เขาพูดด้วยเสียงที่เบาว่า ข้าจะทำลายมันซะ แสงดาบที่แข็งแกร่งทะลุออกมาอย่างน่าตกใจ ทำให้ทุกอย่างพังทลายลงอย่างรวดเร็ว ดาบหนาทำให้เกิดขึ้นทับซ้อนกันแสงดาบของเจียงวู่เฉิงได้ทะลุคลื่นหลายคลื่น พลังของดาบนั้นค่อยๆลดลงอย่างรวดเร็ว แต่ดาบใหญ่ก็ยังคงบุกทะลวงต่อไป ถอย เจียงวู่เฉิงถอยหลังกลับอย่างรวดเร็ว ขณะเดียวกันเขาก็พยายามที่จะใช้แก่นแท้แห่งปฐพี สำหรับแก่นแท้แห่งปฐพีข้อดีของมันคือหนาและแข็งแกร่ง มันเหมาะสำหรับป้องกันดาบของหลินเฟิงปะทุพลังขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง เงานั้นเคลื่อนที่เข้าหาเจียงวู่เฉิงอย่างไม่มีหยุดเจียงวู่เฉิงรู้สึกว่าเขาตกลงไปในน้ำวนขนาดใหญ่ ไม่ว่าเขาจะพยายามอย่างไรก็ไม่สามารถที่จะออกมาได้ เขาทำได้เพียงแค่พึ่งพาแก่นแท้แห่งดาบของเขาแก่นแท้แห่งน้ำนี่คือแก่นแท้แห่งสายน้ำ เจียงวู่เฉิงนึกพลางสยองในใจ นี่เป็นครั้งแรกที่เขาต่อสู้กับคู่ต่อสู้ที่เข้าใจในแก่นแท้ขนาดนี้ เขามีความประทับใจต่อแก่นแท้แห่งสายน้ำเป็นอย่างมากน้ำเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แม้ว่ามันจะอ่อนแอ แต่ก็มีพลังที่พอจะทำลายก้อนหิน ท้ายที่สุดมันก็เป็นเพราะข้าไม่มีวิชาดาบที่เหมาะกับแก่นแท้แห่งปฐพีไม่เช่นนั้นข้าคงจะต่อสู้กับหลินเฟิงได้ เจียงวู่เฉิงถอนหายใจ หัวใจของเขาโหยหาคลื่นดาบไร้ลักษณ์นักดาบถูกกดดันในที่สุดเขาจะต้องแพ้ มันเป็นเรื่องปกติเพราะสุดท้ายแล้วหลินเฟิงก็เป็นคนที่ผ่านชั้นที่ห้าสิบของวังมังกรรอบๆต่างเห็นฉากการต่อสู้และทุกคนก็ถอนหายใจ แต่ในขณะนั้นเงาของดาบก็แทงทะลุเป็นเส้นตรงด้วยความเร็วที่น่าเหลือเชื่อมันเป็นกระบวนท่าที่สามของเพลงดาบไร้ลักษณ์ดาบสัมประยุทธ์ตามปกติแล้วดาบสัมประยุทธ์นั้นไม่น่าจะสามารถคุกคามหลินเฟิงได้ แต่ขณะนี้มันกลับปรากฏต่อหน้าของเขาตูม มันเป็นดาบที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมาก มันมีพลังที่คาดไม่ถึงมันเกือบที่จะทำให้หลินเฟิงแพ้ในทันที เงาดาบทำให้ปรากฏรอยบนไหล่ของเขา อะไร ตกตะลึงเสื้อผ้าตรงไหล่ของเขาก็ถูกตัดออกไป เจียงวู่เฉิงยังคงชนะการประลองครั้งนี้เกิดอะไรขึ้น แพ้ เขาแพ้ได้ยังไง นี่มัน ทุกคนรอบตัวต่างสับสนหลินเฟิงนั้นเหนือกว่าเจียงวู่เฉิงเป็นอย่างมาก เขาน่าจะชนะเจียงวู่เฉิงได้อย่างง่ายดาย เขาควรที่จะชนะการเดิมพันแต่แล้วเขาก็แพ้ในทันทีมีเพียงหลินเฟิงเท่านั้นที่รู้เหตุผลที่เขาแพ้ แข็งแกร่งแข็งแกร่งอย่างมากพลังของเขาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเมื่อช้าออกด้วยกระบวนท่านั้น หลินเฟิงคิดแต่เขาอยากรู้ว่าเจียงวู่เฉิงที่อยู่ในขั้นอาณาทะเลลมปราณเช่นเดียวกับเขา ทำไมถึงแข็งแกร่งได้ขนาดนั้น เขาไม่ได้รู้ว่าเมื่อเทียบกับนักรบทั่วไป จุดแข็งของเจียงวู่เฉิงไม่ได้อยู่ที่แก่นแท้แห่งดาบแต่อยู่ที่การบ่มเพาะ เขาบ่มเพาะเคล็ดบัญญัติสวรรค์เขาเป็นผู้ฝึกตนที่ท้าทายธรรมชาติพลังของหลินเฟิงนั้นอยู่ในจุดสูงสุดของอาณาทะเลลมปราณ แต่เจียงวู่เฉิงนั้นอยู่ในขั้นอาณาทะเลยอดลมปราณ เขาสามารถเทียบได้กับอาณาแก่นทองคำขอบเขตอาณาแก่นทองคำและอาณาทะเลลมปราณนั้นอยู่ห่างไกลกันอย่างมาก ในวังมังกรแม้ว่าจะมีศิษย์จำนวนมากมาย แต่ส่วนใหญ่ก็อยู่เพียงอาณาทะเลลมปราณ มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่จะก้าวหน้าไปถึงอาณาแก่นทองคำได้คนที่ต่อสู้กับเจียงวู่เฉิงทุกคนล้วนอยู่ในขั้นอาณาทะเลลมปราณและเขาก็ตั้งใจที่จะควบคุมพลังของตัวเองเพื่อต่อสู้กับพวกเขาเหล่านั้น อย่างไรก็ตามขณะที่สู้กับหลินเฟิงเจียงวู่เฉิงก็ใช้พลังเพียงสามส่วนเท่านั้นแม้ว่าจะเพียงสามส่วนแต่มันก็แข็งแกร่งกว่าจุดสูงสุดอาณาทะเลลมปราณ ดังนั้นเขาจึงทำให้หลินเฟิงพ่ายแพ้ภายในหนึ่งกระบวนท่า หลินเฟิงพ่ายแพ้และเจียงวู่เฉิงได้รับมา หนึ่งพัน แต้มใครอยากจะสู้กับข้าอีก เจียงวู่เฉิงมองไปรอบๆ แต่เหล่าศิษย์ของวังมังกรเริ่มที่จะลังเล ก่อนหน้าที่ทุกคนปฏิบัติต่อเจียงวู่เฉิงราวกับว่าเขาเป็นลูกพลับที่อ่อนนุ่มและต้องการแต้มจากเขาแต่หลังจากการประลองทั้งสี่ครั้งโดยเฉพาะตอนที่สู้กับหลินเฟิง พวกเขาก็ยังไม่รู้ว่าทำไมหลินเฟิงถึงได้พ่ายแพ้ในตอนท้าย พวกเขายังตระหนักได้ว่าเจียงวู่เฉิงนั้นปิดบังความแข็งแกร่งเอาไว้ก่อนหน้านี้ดังนั้นจึงไม่มีใครยอมสู้กับเขา เมื่อมองดูฉากนี้เจียงวู่เฉิงก็หัวเราะขึ้นมาในทันที ในบรรสิทธิ์ของวังมังกรนั้นเต็มไปด้วยอัจฉริยะมากมายทำไมจึงยากที่จะหาคนมาต่อสู้กับข้า หรือว่าพวกเจ้ากลัวที่จะสู้กับศิษย์ใหม่เช่นข้า ในหมู่พวกเจ้าทุกคนราบใดที่พวกเจ้ายังอยู่ในชั้นที่ห้า เจ้าสามารถท้าข้าได้ข้าจะไม่ปฏิเสธมันและสำหรับการเดิมพันข้าจะเดิมพันหนึ่งพันแต้มทุกรอบ ไม่ปฏิเสธใครเลย ศิษย์แห่งวังมังกรรอบๆหันหน้าไปรอบๆ นักดาบคนนี้ช่างบ้ายิ่งนัก เขากล้าที่จะพูดว่าจะต่อสู้กับทุกคน เขาดูถูกคนที่ผ่านชั้นที่ห้ามากไป ข้าจะสู้กับเจ้า ศิษย์ของวังมังกรส่วนใหญ่ล้วนถูกทำให้โกรธโดยเจียงวู่เฉิง ศิษย์คนหนึ่งมาต่อสู้กับเขาในทันที
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ